พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อวานครับควงคู่กันไปบางคนบอกว่านี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่คอการเมืองจับตานะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนานแล้วไม่ได้เห็นทั้งสองคนเนี่ย
ค่ะ
ลงพื้นที่พร้อมกัน
อืม
นี่เป็นครั้งแรกครับ นอกจากเรื่องของความระหองระแหงเรื่องของความระส่ำระสายภายในพรรคพลังประชารัฐนะครับนี่เป็นครั้งแรกควงคู่กันไปพี่น้องสองปอครับ
ค่ะ ค่ะ
พลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรลงพื้นที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อวานนี้ครับ ถือเป็นครั้งแรกครับที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ด้วยกันเมื่อวานนี้ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับหลังจากที่มีข่าวเกี่ยวกับรอยร้าวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้มากมายครับ โดยทั้งคู่เนี่ยได้ลงพื้นที่จุดแรกเนี่ยเดินทางไปที่วัดป่าบ้านตาดครับไปตรวจสอบความก้าวหน้าการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคล และมีชาวบ้านมารอต้อนรับให้กำลังใจตะโกนให้กำลังใจบอกให้สู้สู้บอกนายกบอกลุงตู่อยู่เป็นนายกไปเลย20 ปี ซึ่งทางนายกก็ตอบกลับอย่างอารมณ์ดีครับ
ค่ะ
บอกว่าให้สู้ไปด้วยกันไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังจากนั้นครับท่านก็ได้เข้าไปนมัสการเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาดครับและเจ้าอาวาสวัดป่านาคำน้อยซึ่งท่านนายกครับก็กล่าวว่าดีใจที่ได้มาพบกับทุกคนที่นี่แล้วก็มีการส่ง mini heart อีกแล้วครับ
อืม
มีการส่ง mini heart ให้กับประชาชนที่มารอต้อนรับเมื่อวานนี้ด้วยครับ
ดูนิ้วก่อนดูนิ้วให้ดีก่อน ถูกนะ สองนิ้วสองนิ้วที่ฉีดวัคซีน Vaccine victory ชัยชนะถ้าสามนิ้วเนี่ย I love you ถ้านี่หัวใจดวงน้อย ให้ทุกคน ให้ทุกคน
เนี่ยเป็นไงฮะลุงตู่สู้สู้ลุงตู่สู้สู้เลยเมื่อวานนะฮะเอาไปดูฝากฝั่งของพลเอกประวิตรครับเมื่อวานนี้ก็มีภาพนี้ครับที่แชร์กันในโลกออนไลน์เยอะครับ
ค่ะสู้ๆจริงค่ะ
ภาพนี้เลยครับ ขณะที่กำลังจะขึ้นรถเพื่อไปปฏิบัติหน้าที่อีกจุดหนึ่งครับก็มีประชาชนเดินเข้ามาครับแล้วก็กราบลงไปที่เท้าเลยครับ คลิปนี้ภาพนี้กลายเป็นไวรัลที่ถูกพูดถึงแล้วก็มีผู้คนแสดงความคิดความเห็นจะบอกว่าวิพากษ์วิจารณ์ก็ได้
ค่ะ
แสดงความคิดความเห็นก็ได้มากมายทีเดียวเมื่อวานนี้ครับ ขณะที่พลเอกประยุทธ์ครับได้เดินทางไปยังพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวศักดิ์สิทธิ์วังนาคินคำชะโนดที่นี่เป็น1ใน6อำเภอนำร่องเปิดท่องเที่ยวภายใต้แผนเปิดเมืองอุดร plus โมเดลครับ เพื่อไปตรวจสอบความพร้อมในการเปิดเมืองต้อนรับนักท่องเที่ยวตามนโยบายของรัฐนะครับแล้วก็ได้เข้าสักการะพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาที่คำชะโนดพร้อมกันนี้ก็บอกว่าได้อธิษฐานให้ประเทศชาติศาสตร์กษัตริย์ปลอดภัยเพราะว่าท่านอยู่คู่แผ่นดินไทยมายาวนานและต้องอยู่ตลอดไปชั่วกาลปวสานพิทักษ์ปกป้องคนไทยให้รอดปลอดภัยจากโควิดขอให้ตนทำงานสำเร็จขอให้ประเทศชาติมีการพัฒนาที่เรียกว่าพลิกโฉมประเทศไทยในการปรับเปลี่ยนทุกอย่างตามมาตรการที่เหมาะสม ตนอยากให้ทุกอย่างที่ตั้งเจตนารมณ์ไว้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาสำเร็จในระหว่างที่ยังทำหน้าที่อยู่ก็หวังว่าทุกคนจะช่วยกัน เมื่อวานนี้ครับหลังจากที่เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ให้สัมภาษณ์และท่านก็บอกว่าท่านเนี่ย ได้ขอพรแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ขณะที่กลุ่มคนอุดรพอกันทีนะครับ ก็ได้รวมตัวกันทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นะครับซึ่งเหตุการณ์ความวุ่นวายที่เห็นนี้เป็นช่วงระหว่างที่ตำรวจควบคุมฝูงชนครับเข้าไปดูแลความเรียบร้อยอย่างเข้มงวดนะครับในที่สุดแล้วก็มีการเข้าควบคุมตัวแล้วก็เป็นไปตามภาพที่เห็นเนี่ยครับ ก็เป็นเหตุการณ์บางช่วงที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับนายพิเชษฐ์สถิรชวาลครับสสบัญชีรายชื่ออดีตหัวหน้าพรรคประชาธรรมไทยเมื่อวานนี้เนี่ยก็ มีความเคลื่อนไหวนะครับเพราะว่าได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐหลังจากที่พระราชกิจจานุเบกษานะครับประกาศพรรคประชาธรรมไทยสิ้นสถานภาพพรรคการเมืองโดยนายพิเชษฐ์เชื่อว่าจะมีพรรคการเมืองขนาดเล็กเนี่ยทยอยเข้าร่วมกับทางพรรคพลังประชารัฐครับเพราะว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญที่กำหนดให้มีการใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบเนี่ยนะครับที่ตอนนี้กำลังเดินหน้าเรื่องของกฎหมายลูกกันอยู่เนี่ยนะครับอันนี้จะกระทบต่อยุทธศาสตร์ทางการเมืองของพรรคเล็ก เพราะว่าก็มีการวิเคราะห์มีการคาดการณ์ว่าพอใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สสเขตสสปาร์ตี้ลิสต์แล้วเนี่ยจะทำให้พรรคเล็กเนี่ยได้จำนวนเสียงได้ที่นั่งน้อยลง
ค่ะ
น่าจะมีการขยับกันแบบนี้